เรียน สำนักงานประมง อำเภอเกาะช้างนะครับสำนักงานเกษตรอำเภอเกาะช้าง อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างคณะครูและอาจารย์โรงเรียนวัด วัดคาม คาม คชทวีปครับผมและทุกท่านที่มาร่วมงานที่กิจกรรมวันนี้นะครับ กับผมขอขอบคุณครับ หัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติกชธารมะยมนะครับ กิจกรรมฟอกทรายคืนสู่ทะเล Wash the sand back to the sea นะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมนะครับหนึ่งเพื่อสร้างความร่วมมือให้เกิดขึ้นจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชนประชาชน และเยาวชนนะครับสองปลูกจิตสำนึก ให้กับคนในท้องถิ่นให้เกิดความหวงแหนสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นของตนเองสามครับ เพื่อให้คนในท้องถิ่นช่วยรักษาสภาพแวดล้อมอันเป็นที่อยู่อาศัยที่พักผ่อนหย่อนใจและที่ประกอบอาชีพนะครับในการนี้ครับผมนายชวนมิตรประเจริญครับหัวหน้าหน่วยขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกท่านครับผม
ครับสวัสดีครับผมนายลือชัยศรีสายญานะครับทำหน้าที่หัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานที่กชหนึ่งธารมะยมนะครับอ่าซึ่งอ่าทางอุทยานเองนะครับได้มาร่วมกิจกรรมนะครับโดยกรมประมงนะครับอ่าโดยอ่า หน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลเกาะช้างนะครับอ่าซึ่งอยู่ความรับผิดชอบของกรมประมงนะครับก็มีกิจกรรมดีๆนะครับอ่าที่ทางกรมประมงเองนะครับได้มีกิจกรรมเกี่ยวกับการร่อนทรายนะครับคืนทรายให้กับทางธรรมชาตินะครับอ่าซึ่งทาง อุทยานเองนะครับร่วมกับ น้องๆทางโรงเรียนนะครับแล้วก็ทางอำเภอเกาะช้างนะครับมาร่วมกันนะครับทำกิจกรรมนะครับซึ่งขอบคุณทางกรมประมงนะครับโดย หน่วยป้องกันปราบปรามประมงทะเลเกาะช้างนะครับที่มีกิจกรรมดีๆให้สำหรับชาวอำเภอเกาะช้างขอบคุณมากครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆในวันนี้นะครับก็คือกิจกรรม Wash the Sand Back to the Sea นะครับก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ช่วยในการอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณหน่วยงานที่ได้ให้เกียรติกับโรงเรียน แล้วก็ได้นำนักเรียนมาทำกิจกรรมนะครับ ในวันนี้หวังว่า เบื้องต้นเนี่ยนักเรียนได้เรียนรู้วิธีการจากเจ้าหน้าที่นะครับ ในการฟอกทราย แล้วก็วัตถุประสงค์ต่างๆ ที่ท่านหัวหน้าได้กล่าวมานะครับ ก็จะนำความรู้ตรงนี้กลับไปต่อยอดก็คือ กระจายนะครับนำไปสู่ห้องเรียนให้เขาเป็นตัวแทนเนี่ยที่นำทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ นำไปถ่ายทอดความรู้ให้เพื่อนๆนะตลอดจนลงในชุมชน ว่าชุมชนส่วนใหญ่ของโรงเรียนเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่แถบชายทะเลนะครับก็จะได้นำความรู้ตรงนี้ไปถ่ายทอดก็จะเป็นประโยชน์ต่อไปนะครับก็อีกประการหนึ่งก็คือ การที่จัดกิจกรรมเนี้ยส่งผลดีต่อสภาพแวดล้อมไม่พอยังส่งผลดีต่อเศรษฐกิจนะครับยิ่งเมืองเกาะช้างของเราเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับถ้านักท่องเที่ยวมาเจอชายหาดที่สวยงามจากกิจกรรมการฟอกทรายเนี่ยก็จะทำให้เกิดความชื่นชอบติดใจ และก็จะเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อีก อีกวิธีการหนึ่งครับก็อยากให้มีกิจกรรมนี้ต่อเนื่องครับ อยากให้กิจกรรมการฟอกทรายนี้จัดอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติของบ้านเมืองเราของอำเภอเราด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
โครงการนี้เป็นโครงการฟอกทราย คืนสู่ท้องทะเลครับเพื่อความเอ่อเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับท้องทะเลนะครับ แล้วก็เป็นการล่อนไอ้พวกเศษขยะ ต่างๆที่มันพัดมาจากจากน้ำนะครับ แล้วมันก็จะเหลือแต่พื้นทรายดูสวยงามนะครับ โครงการนี้ก็ได้รับความร่วมมือจาก หน่วยงานหลายพื้นที่ครับ จากของเทศบาลจากอำเภอ แล้วก็จาก อุทยานแล้วก็จากของเจ้าท่าเองนะครับ ให้ความร่วมมือโครงการนี้ครับก็คาดว่าจะได้รับผลประโยชน์นะครับ แล้วก็จะมีโครงการจะขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆครับ อาจจะขยายไปทางโซน หาดทรายขาวคลองพร้าวไปทางด้านนู้นนะครับเพื่อ ขยายพื้นที่ที่มันแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับให้มันสวยงามขึ้น ครับ
เป็นไงบ้างครับน้องๆ กิจกรรมวันนี้
ดีไหมคะ เอาไปใช้ได้ไหมคะ